สถานะตอนนี้คือ
โสด
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เกิด
<laughs>
ตอนนั้นคุณแม่ก็ไปดูดวงมา ลูกสาวดิฉันจะเข้ามหาวิทยาลัยได้ไหมคะ นู่นนี่นั่น ระวังนะคะคุณแม่ เดี๋ยวแบบปี3ท้องก่อนแต่ง พี่ก็ไปไหว้พระว่าขอให้อย่ามีใครนะคะ ขอให้โสดจนเรียนจบ
พอใครเห็นฟิล์มต้องยอมรับว่าหลายคนก็จะ remind ถึง
โอ
น้องลิซ่าพี่ถาม้นิดนึงว่ากดดันไหม ฟิล์มเนี่ยเคยมีผู้ชายหรือใครก็ตามบอกว่าเธอเราลองไปออกเดทกันไหมมีไหมคะ ฟิล์ม โสดโซไซตี้ซีซั่น2สนับสนุนโดยห้างทองอรสาทั้ง4สาขาในอำเภอเมืองอำเภอบ้านตากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแขกรับเชิญของโสดโซไซตี้ EP นี้เป็นน้องสาวที่สวยเก่ง เท่แล้วก็มีความเป็นลูกกตัญญูมากๆเราเคยเจอกันนะคะแต่ไม่เคยคุยกันเรื่องความรักขอต้อนรับน้องฟิล์มฉัตรดาวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ
ฟิล์มรายการพี่ชื่อว่าโสดโซไซตี้สถานะตอนนี้คือ
โสดตอนที่เห็นแบบชื่อรายการนะพี่รู้ใช่ไหมเนี่ยว่าหนูโสดพี่ถึงชวนหนูมา
โสดแบบโสด 100% หรือโสด
100%
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เกิด
<laughs> มันเลิศมันเลิศตรงนี้
ก็งงชีวิตเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นแบบนี้
ฟิล์มรู้เปล่าว่าตัวเอนะคะเคยจัดละครที่น้องเล่น
ค่ะ
แล้วเราก็นั่งเช็คเทปเราก็เห็น character เขาเห็นเขาอยู่คุณแม่มันเหมือนผีเห็นผีอะมันเหมือนมีกลิ่นว่า โสดเด็กคนนี้ต้องโสดมันมีฉากที่ฟิล์มจำตอนฉากที่ฟิล์มจะต้องแบบ
อะไรอ่ะ
อะไรที่เข้าแบบ love ทรง love scene กึ่ง love scene พี่เห็นกิริยาพี่อยากรู้คนนี้โสด
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงทั้งที่ฟิล์มก็เป็นคนเล่นละครเก่งนะคะน้องเป็นคนเล่นละครเก่ง
เอ้ย
แต่มันจะมีอะไรที่เราเห็นนะ
ฟิล์มนึกว่าฟิล์มแบบมีความคล้ายพี่เอสูงพี่เอเลยรู้สึกว่าฟิล์มอะโสดเหมือนพี่เอแน่นอน
ฟิล์มมีความคล้ายพี่ที่พี่ว่ามันจะมีคนที่เป็นโสดเนาะมันจะมี concept ที่เราจะมองเห็นแล้วเราจะรู้สึกว่า
อุ๊ยอยากค้นหาเลยอะว่าคอนเซ็ปต์อันนั้นอะคืออะไร
ใช่ไหมวะ
เราบอกให้ผู้ชมช่วยพิมพ์ได้ไหมคะว่า
ใช่ว่าถ้าเกิดใครโสดแบบเราเนาะโสดมาทั้งชีวิตอยากรู้ว่ามันมีอะไรที่แบบที่มันเป็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความโสด
เออ เราพิมพ์สังเกตนะคืออะอย่างกลุ่มเพื่อนฟิล์มอะ ถ้าคนไหนที่โสดทั้งชีวิตก็ยังคงโสดทั้งชีวิตเหมือนเดิม
สาเหตุคืออะไรฟิล์มทำไมถึง
ไม่แน่ใจนะคะพี่เอแต่คือมันก็ไม่มีอะไม่มีคนมาจีบ
จริงเหรอฟิล์ม
ไม่มีแล้วก็แบบ
ไม่จริง
คือก็
ไม่จริงฟิล์มคือนางเอกฟิล์มสวยน่ารักขนาดนี้มันจะ มีจริงๆไหมฟิล์ม
พี่เออาหนูให้ดู DM หนูเปิดให้เลยพี่
ขออนุญาตนะคะ
ที่ ถ่ายเลยไม่มีเลยมีแต่อะไรก็ไม่รู้
มีแต่ผู้หญิงค่ะหรือว่ายังไงฟิล์มทำไมมีแต่ผู้หญิงแล้วผู้หญิงไม่ได้มานาผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่ว่าไม่ ไม่พี่เอ
ก็จริง
ไม่ว่าจะผู้หญิงจะใครมันแต่มันก็ไม่มีใครจีบอยู่ดี
แล้วตอนที่เราอะช่วงใหม่ๆแบบเฟรชชี่เข้ามาเป็นนางเอกแบบใสๆ
มันก็ไม่มี
เพราะอะไรอะฟิล์ม
ก็อยากรู้เหมือนกันแต่ถ้าจะให้ลองวิเคราะห์ตัวเองแล้ว
เออเออ
มันอาจจะมาจากการที่เราไม่ได้หาหรือเปล่า
อ่า
หมายถึงว่าเราไม่ได้มีโฟกัสเลยค่ะ
อ่า
มันอาจจะไม่ได้มีออร่าของการที่แบบอยากมีคนเข้ามาในชีวิตขนาดนั้น
คุณแม่ไหมไปไหนไปกับคุณแม่
มีแต่คนชอบพูดเป็นเพราะคุณแม่แต่ฟิล์มว่าไม่ใช่
อ่า
อาจจะเป็นเพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มเป็นวงกลมที่มันเต็มด้วยตัวเองอยู่แล้ว
อ่า
ดังนั้นการที่จะมีใครเข้ามา ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องแบบเหมือนฟิล์มไม่ได้เป็นวงกลมที่ต้องการใครมาเติมเต็มฟิล์มเต็มของฟิล์มอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเข้ามาแล้วไม่ดีเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าแบบ happy อย่างเงี้ยค่ะฟิล์มก็ไม่ได้ค้นหาแต่ในขณะเดียวกัน
อืม
<laughs> มันก็ไม่มีเข้ามาเลย
พี่ขอวิเคราะห์ฟิล์มเป็นคนเก่งบริหารจัดการดีเรื่องเรียนเรื่องงาน
หรอ
เนาะพี่ว่าอะเรียนจบปุ๊บเรียนด้วยทำงานด้วยต่อโทจบในเป๊ะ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 ทุกอย่างฟิล์มเหมือนไม่รู้ว่าเป็นการจัดสรรที่เป็นการวางแผนหรืออะไรไม่รู้แต่วางแผนโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจมันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ด้วยดี บางคนที่เข้ามาเขาจะแบบเกรงป่ะ
ไม่รู้เลยอะคือมันไม่เคยมีใครเข้ามาในเชิงนั้นเลยอะค่ะหมายถึงว่าแบบตั้งแต่ทำงาน
อ่า
อย่างเราทำงานในวงการบันเทิงเนาะเล่นละครอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ไม่ได้มีแบบว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันรุ่นพี่หรือใครที่มันรุ่นใกล้ๆกันเข้ามาจีบ
อืม อืม
ก็ไม่มี
แล้วตอนเรียนอะตอนเป็นเด็กน้อยอะ
พี่เล่นหญิงล้วน
อ่าพี่ก็เรียนหญิงล้วนนี่ไงสาเหตุที่ acting เราจะมีอะไรที่มันมีความทื่อๆป่ะกับเพศตรงข้ามป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่อาจต้องยอมรับว่าเวลาถามว่าถ้าทำงานกับผู้หญิงก็จะรู้สึก comfortable กว่า
เออสบายใจ
สบายใจกว่าอันนี้ยอมรับว่ามี
เออ จะถูกเนื้อต้องตัวผู้ชายบางทีเราไม่ได้คิดอะไรแต่เราก็แบบเอ๊ะมันได้ป่ะวะ
ฟิล์มปรับมาเยอะพี่เอหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นช่วงแรกในการทำงานแล้วแอบเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยก็อาจจะมีแบบนิดนึงเนี่ยค่ะว่ามันได้แค่ไหนเนี่ยค่ะแต่พอเราทำงานมาแบบเยอะขึ้นหมายถึงว่าเราเรียนรู้ว่าการที่ลงไปเป็นตัวละครเยอะขึ้นไอ้ตรงนั้นฟิล์มว่ามันก็น้อยลงแต่มันก็ไม่รู้มันอาจจะติดอยู่ลึกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืมแล้วด้วยความที่เราไม่มีเราเคยอยากมีไหม
เพิ่งมามีความรู้สึกประมาณแบบช่วงปี2ปีที่อาจจะแบบเหมือนมีแวบๆบ้างแต่ไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นเป็นช่วงที่เหมือนคุณแม่แบบไม่สบายพอดีเลยค่ะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
แล้วถ้าแบบเหมือนในช่วงชีวิตต่อๆไปเราจะมีใครเป็น partner เราไหมเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะว่าในครอบครัวฟิล์มตอนนี้ฟิล์มเหลือแค่คุณแม่คนเดียว
อ่า
คุณพ่อเพิ่งเสียไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนญาติพี่น้องก็แบบไม่ได้มีเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกเอ๊ะเราเหมือนเรามีคุณแม่เป็นแบบเป็น family คนเดียวแล้วถ้าในอนาคตเราจะมี partner หรือเปล่าอะไรก็มีแบบนิดนึงเลยค่ะ
อืม แล้วคุณแม่อยากให้มีหรือไม่มี
คุณแม่ฟิล์มว่าคุณแม่เขาตามใจฟิล์มนะเหมือนปีหลังๆมาเขาก็มีพูดเหมือนกันแต่ฟิล์มก็ไม่รู้ว่าเป็นพูดทีเล่นทีจริงหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าในสถานการณ์จริงคือมันไม่มีอะไรเลยมันแอบดูน่าเศร้านิดนึงที่แบบทำไมชีวิตเราจะเหี่ยวเฉาขนาดนี้
พี่ว่าดีเกินไป
นี่เกินไป
เออดีเกินไปจริงๆจริงๆเข้าใจเลยผู้ชายนึกภาพผู้ชายที่จะเข้ามาหาน้องต้องเป็นยังไงเป็นพระเอกน้องจะชอบพระเอกไหม หรือเป็นนักธุรกิจน้องก็ดูทำมาหากินด้วยตัวเองแต่พี่ว่าเอาง่ายๆมันอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าดีเกินไปอาจจะไม่ถูกนะต้องเรียกว่ายังไม่เจอคนที่ใช่
อืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะยังไม่เจอคนที่ใช่อะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าแบบเอ้ย
อืม
love at first sight หรือมันอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างขนาดนั้นมั้งอะไรเงี้ย
เออ เออ แล้วเพราะว่าฟิล์มดูเป็นคนสนุกนะคะคือไม่มีแฟนแต่ดูสนุกดูมีไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นู่นสีสันมีชีวิตที่มันเป็นชีวิตที่ในตามวัยของเรา
ก็เป็นไปได้
ไม่ใช่เด็กที่ปิดประตูตัวเองทั้งหมดไม่ใช่
ก็
สเปคคือยังไงฟิล์ม
ฟิล์มว่ามันออกจะเป็นแบบนามธรรมนิดนึงเนาะพี่เนาะ
อืม
อ่ะถ้าเกิดเอาเป็น feel แบบรูปลักษณ์ก่อนละกันฟิล์มรู้สึกว่าก็ต้องเป็นคนที่ดูดีระดับหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่ารูปลักษณ์ภายนอกแบบอ่ะเห็นหน้าเห็นตาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยโอเคเนี่ยค่ะ
อืม อ่า
แต่สุดท้ายแล้วฟิล์มว่าต้องเป็นคนที่แบบรับข้อเสียเราได้ด้วยแล้วเราก็ต้องรับข้อเสียเขาได้นะคะมันจะได้อยู่กันยาวเนี่ย
ยกตัวอย่างได้ไหมข้อเสียคืออะไร
มันอาจจะเป็นแค่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอ่ะอย่างฟิล์มเป็นคนทานข้าวไม่ตรงเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบทานข้าวบนโซฟาอะไรเงี้ยเวลาดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของฟิล์ม อ่า อ่า อ่า
บางคนถ้าเกิดเป็นคนที่เป๊ะมากเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ที่แบบเฮ้ย
อ่าอ่า
you ต้องทานเป็น pattern นะ
อ่าอ่า
you ต้องกินข้าวเป็นเวลานะแต่ฟิล์มโอเคว่าไม่ต้องนั่งทานโต๊ะก็ได้ตักหม้อตักข้าวกินจานเดียวฟิล์มโอเคแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยหมายถึงว่า
อืม มันคือ character ของคนที่อยู่กองถ่ายที่ต้องทำทุกอย่างให้ง่ายอย่ามาเยอะอะไรมากมายเพราะว่ากองถ่าย
ก็เป็นแบบนั้นก็ได้แต่บางคนเขาก็อาจจะไม่โอเคนะคะ
อืม
มันอาจจะรวมไปถึงแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นสมมติว่าถ้าบางคนชอบกินข้าวเสร็จแล้วเลยอะไรเงี้ยแล้วฟิล์มรู้สึกอันนี้ฟิล์มไม่โอเค
อ่า เออเออเออมันดู
มันเป็นเรื่องเล็กน้อยบ้างแต่บางคนก็รู้สึกเฮ้ยโอเคเขา chill อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ากันได้เลยอ่ะมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆฟิล์มว่ามันต้องแบบเป็นการรับข้อเสียกันให้ได้ด้วยนะคะแล้วฟิล์มก็รู้ตัวเองว่าบางอย่างฟิล์มก็อาจจะไม่ได้ว่าแบบอยู่ง่ายขนาดนั้นหมายถึงว่าก็จะมีคุณแม่บอกว่าฟิล์มแบบเป็นคนมีความแบบบางอย่างเธอก็ยากนะบอกหรอไม่เห็นรู้สึกเลยเลยอะ
อ่าอ่า อ่า อ่า อืม หญิงล้วนเนี่ยมันจะมีกฎอะไรที่เราถูกหล่อหลอมมาให้เป็นแบบนี้เนาะที่อันนี้อาจจะสำหรับคนอื่นอาจจะไม่ได้ผิดแต่สำหรับเราอู้อย่าทำดีกว่าอืม
ใช่พิมว่ามันเป็นไปได้หมายถึงมันก็เป็นความสบายใจในการใช้ชีวิตเนี่ยและอย่างแบบบางทีพิมก็มีรสนิยมบางอย่างที่พิมชอบอย่างเช่นการใช้ชีวิตบางอย่างพิมชอบไปดูโชว์ไปดูคาบาเร่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็ถ้าเกิดแบบเป็นแฟนพิมก็ถ้าไม่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะต้องเป็นคนที่ต้องไม่ห้ามหรืออะไรค่ะพิมว่ามันก็คือพยายามยกตัวอย่างเหตุการณ์เนาะให้มันแบบดูเข้าใจง่ายค่ะพิมรู้สึกมันก็อาจจะไม่ได้หาง่าย
อ่า แล้วฟิล์มเนี่ยเคยมีผู้ชายหรือใครก็ตามบอกว่าเธอเราไปออกเดทกันไหมมีไหมคะ ฟิล์ม เฮ้ยพี่ไม่อยากอันเนี้ยมันต้องมีบ้างฟิล์มไม่รู้หรือเปล่า
ไม่มีสิไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะนึกไม่ออกอ่ะ
จริง แล้วตอนเรียนตอนอะไรไม่มีเหรอ
อันนี้
อ๋อหญิงล้วน
อาจจะแอบเป็นเรื่องตลกนิดนึงเลยอ่ะเดี๋ยวพิมพ์เล่าให้ฟังเลย
อ่า
<laughs> คือเป็นช่วงที่แบบเป็นช่วงเข้ามหาลัยจาก
อ่า
หญิงล้วนแล้วมาเหมือนเราได้มาเจอแบบเพศตรงข้ามได้มาเจอคนหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมีอุ้ยมีความหลากหลายในสังคมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ตอนนั้นคุณแม่ก็ไปดูดวงมา
อ่า
ลูกสาวดิฉันจะเข้ามหาวิทยาลัยได้ไหมคะนู่นนี่นั่น ระวังนะคะคุณแม่เดี๋ยวแบบปี3ท้องก่อนแต่ง แม่มาเล่าให้ฟัง
อ่า
ไม่รู้โดนหลอกมาจากไหนเหมือนกัน
แล้วเขาเล่าแบบเขาโกรธป่ะหรือแบบอย่านะหรือเล่าชิลเพราะเขารู้ว่าลูกสาวเขาอ๋อ
ไม่ แม่เขาเล่าชิล คือประเด็นแม่เขาอยากรู้ว่าเข้าได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
แต่เขาก็เล่าชิลเลยเพราะว่าเหมือนว่า คนจะเข้ามหาลัยสมัยนั้นนะพี่มันเป็นเรื่องใหญ่โตมันเรื่องใหญ่โตไม่เข้าแบบ
อ่าอ่ามันเป็นเรื่องใหญ่มัน
อยากจะเข้าในที่ที่อยากได้ด้วยมันไม่ได้แบบอยากเข้าที่ไหนก็ได้อะไรใช่ไหมคะก็เลยแบบพอเรารู้ก็หรอมีคนเขาสบประมาทเราอย่างนี้หรอพี่ก็ไปไหว้พระขอให้อย่ามีใครนะคะขอให้โสดจนเรียนจบ
อ่า อ่า
แล้วเพื่อนฟิล์มอ่ะคือก็เป็นผู้หญิงเยอะเพราะเอิญเรียนเอกเกี่ยวกับภาษาด้วยนะคะเพื่อนเวลามีแบบเหมือนเดินผ่านแบบอย่างเช่นกลุ่มที่เขาเรียนพละหรือแล้วถ้ามีคนแซวอะไรเพื่อนก็จะบอกว่าเพื่อนไม่ชอบผู้ชาย
อ่า อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็กันให้เลยค่ะแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงพี่เอมันไม่ได้มีใครที่เข้ามาแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วที่คณะไม่มี
ไม่มี
หรือคณะผู้หญิงเยอะต่างคณะอย่างเงี้ย
คณะผู้หญิงเยอะค่ะ
อืม
ผู้หญิงเยอะด้วยส่วนต่างคณะฟิล์มก็ไปเรียนนะฟิล์มไปเรียนต่างคณะนะ
ก็ไม่มี
ก็ไม่มี
เอออาจจะพระเจ้าไม่ได้ดลใจแต่ฟิล์มอย่าประมาทไป วันนี้อาจจะไม่มีวันข้างหน้าถ้าเจอพี่เห็นหลายคนที่ไม่มีเลย เมื่อวันที่เจอผ่านไปปีเดียวแต่งงานเลยจ้าคือเพราะเขาเหมือนรอคนที่ใช่
อ่า
รอแบบจังหวะจะโคนให้มันโป๊ะอ่ะแต่งงานเลยแต่พระเจ้าก็จะบอกว่าเธอจะ perfect ไปงานเธออะไรทุกอย่างเธอจะดีหมดถ้าวันหนึ่งมันไม่มีเลยได้ไหม
ฟิล์มว่า หลักๆที่ฟิล์มโฟกัสนะพี่เอ๋มันฟิล์มไม่ได้โฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะฟิล์มโฟกัสเรื่องความมั่นคง
อืม อืม
ถ้าฟิล์มมั่นคงฟิล์มคงไม่ได้แบบซีเรียสเลยอะหมายถึงว่าเราคือฟิล์มรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งฟิล์มจะคบใครอะฟิล์มต้องรักอะซึ่งถ้าเรารักเขาอะฟิล์มรู้สึกว่าเราก็ต้องมั่นคงมากๆเผื่อวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้มีแค่ตัวเราเผื่อเรามีลูกหรือว่า
อืม
เรามีครอบครัวทั้งของเราของเขาที่ต้องดูแลเนี่ยค่ะเราก็ต้อง support ได้ในระดับหนึ่งที่ว่าถ้าวันหนึ่งเขาตายไปหรืออะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบดูแลเขาได้อะไรเงี้ย
อืม
ทั้งคนที่เหลืออยู่เลยค่ะฟิล์มก็เลยรู้สึกว่าแบบฟิล์มโฟกัสเรื่องความมั่นคงมากกว่า
อืม แล้วถ้า คือเรารู้สึกว่าอะโอเคเราโฟกัสความมั่นคงนะเรา มีแผน1 2 3 4เมื่อวันที่ไม่มีเราก็อยู่ได้
ใช่
สบายมาก
ก็แอบจินตนาการนิดนึงในช่วงปีที่ผ่านมานะคะว่าแบบ
เออ
เราจะเหงาไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าว่าณปัจจุบันอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหา
อย่างที่บอกนะคะว่าน้องไปกับคุณแม่ตลอดตัวติดกับคุณแม่ตลอดเนาะคือน้องก็เป็นเด็กดีมากๆอะแล้วเขาดูแลคุณแม่อยู่กันสองคนเนาะไปไหนด้วยกันแต่เมื่อปีนี้ที่ผ่านมามีเหตุการณ์
อ๋อ
ที่คุณแม่ป่วยที่น้องบอก
ใช่ค่ะ คือปีเนี้ยคุณแม่ค่อนข้างป่วยบ่อยมากเข้าโรงพยาบาลแบบ3-4รอบเลยอะคือเหมือนก่อนหน้านี้ฟิล์มรู้สึกว่า
อืม
มันก็เป็นปีที่หนักเพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณ1-2ปีคุณแม่มีการผ่าตัดสมองไปรอบนึงคือเจอเรื่องเนื้องอก
อืม อืม
รอบนั้นนะฟิล์มรู้สึกว่าโหยหนักจังเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่เกินประมาณ2เดือนคุณพ่อเสีย แล้วก่อนหน้าคุณพ่อเสียไม่เกิน2 เดือนคุณยายเสีย ดังนั้นทุกอย่างมันติดติดกันรอบนั้นนะฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มหนักแล้วพอมาถึงรอบเนี้ยค่ะมันก็อาจจะหนักเรื่องของการที่ว่าเข้าโรงพยาบาลบ่อย
อืมอืม
ด้วยหลายๆสาเหตุเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มาผ่าตัดซ้ำ ในจุดเดิมว่ามันกลับเข้ามาอีกเนี่ยค่ะหมายถึงว่าตัวเนื้องอกตัวนี้อะไรเงี้ยแต่ฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มก็ค่อนข้างรับมือปัญหาได้ดีแล้วฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มก็
อ่า
open มากขึ้นหมายถึงว่าเรียนรู้ที่จะพึ่งพาคนอื่นมากขึ้น
อืม
หมายถึงเพื่อนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเหมือนอย่างสมัยก่อนเรารู้สึกว่าเราต้องแบบ tough เราต้องมันเป็นหลักให้กับที่บ้านเราต้องแบบทำทุกอย่างด้วยตัวเองใช่ไหมคะจนฟิล์มได้เรียนรู้ว่าบางทีมันไม่ไหวก็คือไม่ไหวเนี่ยเราสามารถแบบ
เออเออ อืม อืม
บอกได้นะว่าเฮ้ยเราไม่โอเค
อืม
ฟิล์มมารู้สึกตัวคือเมื่อประมาณ2 ปีประมาณ2 ปีที่แล้วช่วงที่คุณแม่ผ่าครั้งแรกค่ะพี่ว่าฟิล์มต้องเข้มแข็งมากจนกระทั่งมันกระทบในละครคือฟิล์มร้องไห้ไม่ออกไม่รู้ตัวด้วย
อืม อันเนี้ย อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันคือค่อนข้างจะเป็นความเศร้าความหายนะของอาชีพเนาะพี่เคยเป็นที่เจอเรื่องเศร้าๆเยอะสุดท้ายร้องไห้ในละครไม่ออกเพราะร้องข้างนอกเยอะแล้ว
คือข้างนอกฟิล์มก็ไม่ร้อง
อ้าว
ในชีวิตจริงก็ไม่ได้ร้องเยอะขนาดนั้นเหมือนเราเข้มแข็งและพยายามที่จะแบบจัดการทุกอย่างแล้วมันดันติดเข้าไปในละครแล้วเราไม่รู้ตัวจนกระทั่งมีคนไปสะกิดว่าแบบเราอ่อนแอบ้างก็ได้นะโอ้พี่เอฟิล์มร้องตอนนั้นคือฟิล์มอ๋อโอเคอันนี้คือไม่ได้แล้วเราต้องปรับตัวแล้วมันกระทบแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราไม่รู้ตัวเลยเนี่ยค่ะ
อ่า
พอรอบหลังๆฟิล์มว่าฟิล์มจัดการได้ดีขึ้นเพราะว่าฟิล์มเจอหนักมาแล้วแบบหนักแบบมากๆกับการสูญทั้งการสูญเสียนู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะ ก็เลยรอบเนี้ยก็รู้จักพึ่งพาอย่างบางทีแบบก็มีเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงบอกว่าเฮ้ยให้เรามาอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะเคสเนี้ยก็มีแบบเหมือนพี่เอ๋มณีรัตน์ครับเราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ทำงานด้วยกันอืมอืม
ก็คือแบบเฮ้ยหนูอยู่ได้โอเคเพราะฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มจัดการตัวเองได้แล้วแต่แกก็ขับรถมาแล้วก็มาอยู่หน้าห้องผ่าตัดเป็นเพื่อนเลยซึ่งเราแบบขอบคุณ
อืม เออในเวลาที่เราอ่อนแอเนาะมีใครสักคน
มากๆใช่ค่ะคือ ถึงแม้เรารู้สึกว่าเราจัดการได้แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่มีพี่ๆอยู่หรือมีเพื่อนอยู่ก็ดีกว่า
อืม
รวมถึงครั้งก่อนๆแล้วก็มีแบบบางทีเพื่อนมาเฮ้ยมาเดี๋ยวเรามานั่งแบบกินข้าวรอคุณแม่เป็นเพื่อนที่ช่วงที่เป็นผ่าตัดเนี่ย
อืม
ฟิล์มเรียนรู้ที่จะพึ่งพาคนอื่นมากขึ้นเนี่ย
ไม่ต้องแข็งแรงอ่อนแอบ้างก็ได้อย่างฟิล์มบอกเนาะบางทีอ่อนแอปุ๊บเดี๋ยวเราพอร้องไห้เสร็จปุ๊บเราก็เช็ดน้ำตาแล้วเราก็ไปต่อ
บ้างก็ได้ ใช่ ใช
เนาะเราก็ต้องสู้กันต่อเพราะมันก็ชีวิตของเราเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด
่ ใช่
แล้วอย่างวันนี้ที่ฟิล์มบอกว่าพอพักหลังๆมาฟิล์มเริ่มคิดแล้วว่าเริ่มอยากที่จะมีใครสักคนเปิดใจให้มากขึ้นเพราะว่าอันนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งเลยว่าเอ้ยเหมือนเราเริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะแบบพึ่งพาคนอื่นฟิล์มรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเราถ้าเรามี partner เข้ามาในชีวิตมันอาจจะดีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันฟิล์มรู้สึกว่ามันก็ต้องไม่ทำให้ชีวิตที่เรารู้สึกว่าโอเคอยู่แล้วที่เรา handle ได้ มันบิดเบี้ยวไปเยอะจนเรารู้สึกว่าไม่โอเคเลยอ่ะ
พี่ชอบฟิล์มที่พี่เห็นเราอยู่นอกจอนะเราก็มีโอกาสได้เห็นว่าน้องแบบอันหนึ่งงานไม่ต้องพูดถึงเขาตั้งใจทำงานอยู่แล้วแล้วก็ชอบนอกงานที่เขาดูแลคุณแม่แบบ
ค่ะ
take care คุณแม่อย่างดีแล้วคุณแม่ก็เป็นเหมือนเพื่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟิล์มพี่เชื่อว่าทุกวันนี้ฟิล์มก็ดูแลทั้งกายและใจคุณแม่ มันมีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นค่านิยมของในอดีตที่บอกว่าลูกเนี่ยจะต้องคอยดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่าแต่ปัจจุบันความเชื่อแบบนี้มันก็ถูกลบล้างไปในคนบางกลุ่มที่เขามองว่า
อืม
ไม่สิอย่าไปผลักภาระให้เด็กๆในการดูแลพ่อแม่เด็กก็ควรจะมีชีวิตของเด็กเองฟิล์มมองเรื่องนี้ยังไงคะในเรื่องของ คนที่โตขึ้นมาเด็กที่โตขึ้นมาต้องดูแลพ่อแม่หรือเปล่า
คือสำหรับฟิล์มนะพี่เอคือฟิล์มเป็นคนที่ฟิล์มเรียนจิตวิทยามาด้วยส่วนหนึ่ง
อ่า
ดังนั้นอะฟิล์มมีความหัวสมัยใหม่
อืม
ฟิล์มเข้าใจสองฝั่งเลย
อ่า
ในมุมนึงรู้สึกว่ามันก็แอบเชื่อมโยงไปกับโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ของแบบว่าสังคมเราด้วยแหละ
อ่า
สมมติว่าเป็นสังคมที่มันแบบ support ผู้สูงอายุได้ดีอยู่แล้วมันก็อาจจะทำให้ตรงนี้มันไม่ได้ต้องโฟกัสขนาดนั้นฟิล์มว่ามันเป็นเรื่องของค่านิยมแต่ละประเทศ
อ่า
ซึ่งฟิล์มเข้าใจรวมถึงกับเด็กที่บอกว่าไม่เราแค่ดูแลตัวเองนู่นนี่นั่นฟิล์มก็เข้าใจเพียงแต่ว่าแบบในอีกมุมนึงฟิล์มโตมากับสังคมที่เป็น
อืม
conservative จ๋ามากๆอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ่า
และที่ฟิล์มรู้สึกว่าที่ฟิล์มทำให้แม่ฟิล์มไม่ได้ทำเพราะเรื่องสังคมแต่ฟิล์มทำเพราะว่าแม่รักฟิล์มมาก
อืม
ฟิล์มรู้เลยว่าฟิล์มได้รับความรักจนล้น
อืม
มากๆฟิล์มทำให้แม่เพราะฟิล์มรักแม่
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบสังคมค่านิยมว่าอ๋อเราจะต้องแบบตอบแทนนู่นนั่นโอเคอันนั้นส่วนหนึ่งเพราะว่าฟิล์มก็แบบเป็นคนชอบทำบุญอะไรเงี้ยแต่ว่าที่สิ่งที่ทำให้แม่ฟิล์มไม่ได้ทำเพราะว่าต้องการ return เป็นฉันทำถึงความกตัญญูฉันทำแล้วได้บุญตอบแทน
อืม
แม่รักเรามากเลยพี่เอ
อืม
ฟิล์มรู้สึกว่าเขารักเรามากขนาดเนี้ยเราก็อยากตอบแทนความรักเขากลับไปอะ
อืม
ง่ายๆแค่นั้นเลย
ไม่ได้คิดอะไรที่ซับซ้อนคิดแค่ว่าใจเรารู้สึกยังไง
ใช
เราได้รับอะไรเราก็อยากทำในสิ่งที่เราคิดว่านี่คือสิ่งที่ทำ
่ แล้วฟิล์มไม่ได้รู้สึกว่ามันคือเรื่องลำบากอะหมายถึงว่าการที่เราทำให้เนี่ยค่ะคือฟิล์มก็อันนี้แม่ชอบโอเคนู่นนี่นั่นเนี่ยถ้าแม่ชอบนะพี่ครึ่งที่ใหญ่กว่าเป็นของแม่เสมอ
น่ารักจัง
เพียงแต่ก็จะพยายามไม่แสดงออกเดี๋ยวเขาไม่เอา
อ่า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 
<laughs> เดี๋ยวเขาไม่เอาเราก็จะแบบเนียนๆเรารู้แล้วว่าอันนี้เขาชอบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วมีครั้งหนึ่งที่นานและที่พี่เห็นฟิล์มตอนที่คุณแม่ไปผ่าตัด
ค่ะ
แล้วเหมือนฟิล์มโพสต์หรืออะไรสักอย่างว่าพาคุณแม่มานั่งรถที่เป็นแบบรถรอบกรุงรัตนโกสินทร์
อ่าใช่ค่ะ
คือฟิล์มพยายามหากิจกรรมให้ณเวลานั้นพี่ว่าฟิล์มก็ต้องอ่อนแอมีความอ่อนแอหน่อยแหละแต่ก็พยายามหาอะไร
ใช่ ถ้าปีนั้นคือใช่เลยค่ะพี่เอปีนั้นแบบหนัก
แต่ก็ยังมีกิจกรรมให้เบี่ยงเบนความสนใจไปนู่นไปนี่ไม่ต้องไปโฟกัสกับอาการป่วยให้มาก
คือเหมือนว่าเราก็อยากให้แม่ทำคือเป็นคนชอบหากิจกรรมให้คุณแม่คุณแม่เป็นชอบเดินทางเนี่ย
อ่า
ปิงก็ชอบเดินทางก็จะแบบอ่ะพาคุณแม่ไปที่นี่ไปไหว้พระปีนี้ไปอันนั้นปีนั้นไปอันนี้อะไรเงี้ยฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มสามารถแบบก็อยากจะมีความสามารถในด้านการเงินเศรษฐกิจอะไรก็ตามที่
อ่า
support คือถ้าเกิดแบบมัน flow นะฟิล์มแบบก็เต็มที่เหมือนกันเนี่ย
อ่า อ่า
ก็อยากให้ได้ทำในส่วนฟิล์มอะฟิล์มรู้สึกก็ไม่อยากรอให้เขาแก่แก่ไปแล้วยังไง
อาจจะเดินไม่ไหวแล้วเนาะ
ใช่ แล้วก็อยากให้เขาแบบได้เก็บเยอะที่สุดเลยก็ทำให้เต็มที่เลยล่าสุดแบบอยากไปแบบทริปกับเพื่อนๆได้จัดการให้นู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะแต่ก็คุยกันเลยว่าเอ้ยปีนี้เราเอาแค่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ให้สอดคล้องกับสถานการณ์สภาพเศรษฐกิจต่างๆอย่างที่บอกฟิล์มวางแผนชีวิตทั้งเรื่องเรียนครอบครัวต่างๆการทำงานพี่เชื่อว่าฟิล์มมีระบบวิธีคิดแบบเป๊ะๆมากๆแต่บางทีมันไม่ได้อยู่ที่เราอย่างเป็นอันรู้กันว่าละครทุกวันนี้มันโอ้โหงานในวงการเราค่อนข้างจะหนักเนาะมันมีกระทบกันเยอะมากฟิล์มมีวิธีการวางแผนชีวิตการทำงานของตัวเองยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ คือตัวฟิล์มก็พยายามอัปเดตเทรนด์ว่าปัจจุบันมันมีอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็คือพยายามมองหาช่องทางธุรกิจไหมหรืออะไรที่เราทำได้นะคะ
เอาไปทำธุรกิจด้วย
ส่วนหนึ่งค่ะพี่แต่ว่าฟิล์มว่าหลักๆคือฟิล์มพยายามเติมความรู้เทคโนโลยีสำคัญ
อืม
อย่างช่วงปีที่ผ่านมาทำยังไงให้เราทัน AI โซเชียลมันไม่ใช่แค่แบบว่าโพสต์ลงไปแล้วมันจะแบบนั่นคือเราก็ต้องดูองค์รวมว่ามันเป็นยังไงณปัจจุบันอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แล้วก็พยายามแบบค่อยๆค่อยๆหาทางเหมือนกันค่ะ
ทำตัวให้อยู่ในกระแสอยู่ในอุตสาหกรรมของเราเพื่อที่วันหนึ่งเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงไม่รู้เราก็พร้อมที่จะมีโอกาสเข้ามาแล้วก็คว้าไว้ได้เสมอ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พิมเป็นสิ่งที่เริ่มเนาะก็พยายามหาเหมือนพยายามติดอาวุธให้ตัวเองมากขึ้นเลยค่ะหมายถึงว่าเสริมตรงนั้นเรียนเพิ่มตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกัน
อืม เพื่อว่าเราจะได้ทำงานรับหลายๆจ็อบทำงานมีโอกาสอะไรเข้ามาเราจะได้พร้อมสำหรับงานนั้นๆ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเรื่องการเงินล่ะฟิล์มก็ดูแลกับคุณแม่สองคนเลยมั้ยเราออมเงินเราวางแผนซื้อบ้านหรืออะไรด้วยความที่เป็นดูเป็นแบบผู้หญิงอะเราก็แบบเฮ้ยเราต้องซื้อของซื้ออะไรเราจัดสรรระบบการเงินของตัวเราเอง
ก็ใช่ค่ะพี่เอก็มีผิดพลาดบ้างมีดีบ้าง
อ่า
<laughs> แต่ว่าอย่างแบบอย่างตอนที่แบบซื้อบ้านเลยค่ะก็
อ่า
สำหรับต้องบอกทุกคนนะว่าโออาชีพวงการบันเทิงการซื้อบ้านหรือซื้ออสังหายากนะคะ
ยาก
ยากมากๆเลยนะ
เพราะเขามองว่าอาชีพเราไม่มั่นคง
ไม่มั่นคง
อืม
เราก็แบบอ่ะก็โชคดีว่าเหมือนปีนั้นก็ต้องทำ statement นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ต้องมีการแบ่งเก็บส่วนหนึ่งเลยค่ะแต่ยอมรับว่าทำบ้านก็หมดไปเยอะเหมือนกัน
อืม
แอบบานปลายขนาดเหมือนว่าไม่ได้ทำหรูหรานะคะหมายถึงฟิล์มว่าฟิล์มก็ทำเหมาะสมเลยอะแต่มันก็แอบบานปลายเหมือนกัน
อืม อืม อืมก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เนาะแล้วเดี๋ยวพอผ่านไปได้มันก็จะเป็นบทเรียนว่าโอ้อันไหนที่เรา
<laughs> ใช่ค่ะ
save ได้ไม่ได้ยังไง
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วน้องเนี่ยเขาดูแลตัวเองดีครอบครัวต่างๆนะแล้วงานเนี่ยเขาก็ถือว่าพี่ถือว่าน้องออกจากที่เดิมออกจากช่อง7เนาะแล้วก็มาหลากหลายเขาก็มีงานต่อเนื่องมาตอนนี้ละครอาจจะเฟดไปก็มีงานออนไลน์
ก็ยังทำอยู่ค่ะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของฟิล์มด้วยล่ะค่ะ
เนาะ อ่า
คือเหมือนออนไลน์ตอนนี้ฟิล์มก็วางแผนว่าแบบจะมีการเพิ่มช่องทางมากขึ้นด้วย
คือยังไงบ้างนะคะ
ก็งั้นฝากเลยนะคะก็จะมีช่องทางนอกจากของฟิล์มแล้วสัตว์เลี้ยงฟิล์มก็เริ่มทำเป็น
เออ โอ้
น้อง10 หมื่นกำลังจะเป็น influ ท่านหนึ่ง
โอ้โห
เริ่มทำให้น้องแบบจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
คือแต่ว่าก็ไม่ได้กดดันนะพี่เอ
อ่า
คือส่วนหนึ่งอะฟิล์มรู้สึกว่าถ้ามันไปได้
อืม
ก็ดีคือมันก็เป็นการแบบว่าสร้างรายได้ให้ครอบครัวอะพูดกันตรงๆใช่แต่ถ้าเกิดสมมติไปไม่ได้ฟิล์มก็เหมือนแม่ฟิล์มรักแม่น้องหมาฟิล์มก็รัก
เป็นอีกช่องทางหนึ่ง อ่า
ดังนั้นทำเก็บไว้ดูเองก็ยังโอเคอยู่ <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้กดดันขนาดนั้น
มันไม่ได้มีอะไรที่จะเสีย
ใช่ค่ะ
เนาะมันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเราก็มีความสุขที่ทำเนาะ
ก็อาจจะลงแรงนิดนึงลงแรงหน่อย
แล้วน้องเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็เป็นไวรัลนะอย่างคลิปที่เขาเต้นตอนแบบตอนนู่นที่ลิซ่าเนาะพี่อะพอใครเห็นฟิล์มอะต้องยอมรับว่าหลายคนก็จะ remind ถึง
โอ
น้องลิซ่าพี่ถาม้นิดนึงว่ากดดันไหม
ฟิล์มว่าหลังๆคนก็พูดประเด็นนี้น้อยลงเลยอะค่ะฟิล์มว่าส่วนหนึ่งคือฟิล์มไม่ได้พยายามทำตัวเหมือนเพราะฟิล์มเข้าใจว่าคนเรามันมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะไม่มีใครซ้ำใครแน่นอนเลย
ช่วงแรกๆอ่าอ่าอ่า อืม
เพียงแต่ว่าอาจจะด้วยความว่าอาตาโต
อ่า
มาผมมีหน้ามานิดนึงคนก็เลยอาจจะทำให้
อ่า
refer ถึงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้นนะคะ
อ่า แต่เราก็โอเคเพราะว่าเราก็ชอบน้องแฟนคลับอยู่แล้ว
เราก็ชอบใครๆก็ชอบมีใครไม่ชอบ
นี่ก็แฟนคลับตัวยงของน้องลิซ่าเนาะ
ฟิล์มชอบมากแล้วก็แบบชอบแบบเวลาน้อง on stage อะไรเงี้ยฟิล์มชอบดูแบบแฟชั่นดูอะไรอย่างเงี้ยของที่น้องแบบที่น้องจัดมาแบบอุ้ยใส่แล้วสวยจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบความเก่งแต่คือต้องยอมรับว่าสิ่งที่ได้มามันก็คือความพยายามของน้องไงมันก็คือ
อ่า อ่า
return ที่เขาควรจะได้รับเลยค่ะ
แต่สิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งที่ถ้าบอกว่าอยากให้ฝากให้จำฟิล์มฉัตรดาวฟิล์มเชอริสา
ตอนนี้ฉัตรดาวเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ฟิล์มฉัตรดาว อะไรที่ฟิล์มอยากให้จำว่าเนี่ยคือฉัตรดาว
อุ้ยนั่นน่ะสิไม่เคยตั้งคำถามคำนี้กับตัวเองเลยนะพี่เอ
อะไรคือจุดที่แบบจำฉันขอให้จำแบบนี้
ก็คงอยากให้จำว่าเป็นคนที่พลังงานบวกแล้วกันค่ะฟิล์มว่าเราก็เป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริงแล้วก็พอเป็น safe zone ให้กับโดยเฉพาะแบบแฟนคลับแล้วก็คนที่อยู่ข้างๆเพราะฟิล์มก็ถือว่าฟิล์มโชคดีที่เหมือนน้องๆหรือที่อยู่กับฟิล์มเป็นคนที่แบบน่ารักมากๆอันนี้ฟิล์มรู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าอยู่น่ารักตลอดเหมือนว่าในกลุ่มของเรา community เล็กๆของเราอะค่ะก็ไม่ได้เคยมีดราม่าอะไรให้ต้องหนักใจเลยค่ะ
อืม อืม
ทุกคนก็แบบประคับประคองกันมาได้อย่างดีอะไรเงี้ย
อืมสำหรับพี่ภาพจำของฟิล์มคือมืออาชีพดูเป็นเด็กน้อยเนาะเพราะฟิล์มเป็นดูเป็นเด็กน้อยสำหรับพี่แต่ว่าพี่มองว่าฟิล์มคือมืออาชีพที่ไม่ว่าฟิล์มจะรับอะไรยังไงพี่ไม่เคยต้องกังวลใจพี่ว่ามันคือความสบายใจที่ว่าเมื่อวันที่เราต้องไปทำงานกันบางทีเราไปต่างจังหวัดอะไรที่มันเนี่ยเรารู้สึกสบายใจถ้ามีเด็กคนนี้แล้วรู้ว่าเขามีการ support จากคุณแม่พี่รู้ว่าพี่จะทิ้งตัวได้ให้น้องทำอะไรน้องทำได้ให้เวลาน้องให้แบบบอกน้องก่อนนะเดี๋ยวทำให้ได้ขอให้บอกหนูจะทำให้ได้และทำแบบเต็มที่
อ๋อแต่เป็นเขาทำงานเต็มที่
เป็นคนทำอะไรแล้วทำเต็มที่ไม่ใช่ทำเล่นๆบางทีบางคนอาจจะมองว่าความเป็นแบบไม่ได้จริงจังเนาะดาราบางทีจะถูกมองว่าทำอะไรเราไม่ค่อยจริงจังแต่สำหรับน้องไม่ใช่เต็มที่ทุกงาน
ก็อาจจะเป็นติดนิสัยพี่เอแล้วมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฟิล์มรู้สึกว่าเวลาฟิล์มทำอะถ้าเกิดเหมือนรับงานมาแล้วนะคะฟิล์มไม่ได้มองเรื่องตัวเงินอะ
อืม
ถ้าเกิดตราบใดที่เรา commit ไปแล้วว่าอันเนี้ยทำอะส่วนใหญ่ก็คือร้อยละ80 80 90ก็คือแบบว่าทุ่มทั้งตัวทั้งใจ ไม่เคยสนขาดทุนกำไรเลย
เราทำให้เต็มที่เราจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังเต็มที่กับทุกเรื่องถ้าวันหนึ่งมีแฟนเต็มที่ไหมนะ
ใช่ค่ะ บอกตัวเองไว้เสมอค่ะว่าถ้าวันหนึ่งมีความรักมีแฟน จะต้องยั้งมือฟิล์มคิดว่าหลายๆคนเลยอะค่ะหมายถึงว่าพอวันหนึ่งเพิ่งได้เริ่มมีความรักหรืออะไรก็ตามอะฟิล์มกลัวมันจะจมไปกับความรัก
เหมือนฝังตัว
เหมือนอาจจะแบบเหมือนคนไม่เคยมีความรักแล้วก็พอได้มีความรักครั้งหนึ่งแล้วแบบโดนดึงไปง่ายเกินไป สูญเสียความเป็นตัวเองไปหรือเปล่า ทุ่มเทมากเกินไปหรือเปล่า ฟิล์มว่ามันต้องอยู่ในจุดที่พอดีนะคะต้องคอยดึงสติตัวเองแหละถ้าวันหนึ่งมีความรักนะคะอันนี้ฟิล์มคิดว่าคือด้วยนิสัยเราเป็นคนเต็มที่อะพี่ หมายถึงว่าเราจะดูแล support แต่ในขณะนึงฟิล์มว่ามันก็ต้องมีสติว่าต้องอย่าลืมรักตัวเองนะอันนี้สำคัญถ้าเราไม่รักตัวเองอะวันนึงสมมติว่าถ้าเขาเป็นความรักที่ดีมันจะถือว่าเป็นแจ็คพอต แต่ถ้าเขาไม่ใช่ความรักที่ดีขนาดนั้นอะเราต้องรู้จักถอยแล้วเอาตัวเองออกมายอมเจ็บบ้างนะคะ
เจ็บก่อนที่มันจะถลำลึกไปมากกว่านั้น
ใช่
สุดท้ายค่ะพี่อยากให้ฟิล์มฝากอะไรถึงคนโสดแฟนรายการของเราส่วนใหญ่โสดจะเป็นคนโสดคนที่อยากที่จะโสดคนที่กำลังจะโสดคนที่โสดโดยไม่ตั้งใจฟิล์มเรียนจิตวิทยามา อยากจะประโยคอะไรฮิวใจให้กับคนเหล่านั้นว่าเราเรียนมีคุณค่าอยากฝากบอกอะไรกับคนโสดเหล่านั้นบ้าง
ก็คงอยากจะบอกว่าความโสดมันไม่ใช่ปัญหาค่ะปัญหามันอยู่ที่วิธีคิดของเราอยากให้ทุกคนแบบว่ารักตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็เห็นว่าตัวเองมีคุณค่าค่ะ
เนาะถ้าเรารักตัวเองเนาะอย่างที่ฟิล์มบอกรักตัวเองก็ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขแล้ววันหนึ่งที่คนที่เข้ามาเขาก็จะมีความสุขกับความเป็นธรรมชาติของเราแบบนั้นก็จะทำให้ชีวิตคู่มันราบรื่นแน่นอนวันนี้พี่ดีใจมากๆได้เห็นฟิล์มเพราะว่าเรารู้จักกันมาไม่เคยได้นั่งคุยเรื่องความรัก
ใช่ไม่เคยได้คุยเรื่องความรักเลย
เพราะมันไม่มี topic อะไรให้เราคุยแล้วเราก็เอ๊ะน้องมีแฟนหรือเปล่าหรืออะไรไงเราไม่รู้จนพอวันนี้ไม่แปลกใจสิ่งที่ฟิล์มพูดมาพี่เข้าใจทุกอย่างและพี่
หนูก็ว่าพี่เอน่าจะเข้าใจเพราะว่า
เข้าใจทุกอย่าง
เราโสดมาจนถึงตอนนี้
เราเหมือนเขาเรียกว่าอะไรผีเห็นผีเหรอหรือยังไงเรามองตา
ภาพสะท้อนภาพสะท้อน
เรามองตาเราก็เข้าใจแต่เราก็มีความสุขในสิ่งที่เราเลือกเพราะวันนี้เราโสดเพราะเราเลือกฟิล์มเลือกงานฟิล์มเลือกขนาดนี้เนาะชีวิตทุกอย่างฟิล์มเลือกเพราะฉะนั้นเรื่องความรักพี่ว่าถ้ามีจะต้องเป็นคนที่ฟิล์มเลือกแล้วเป็นอย่างดีแน่นอนวันนี้ขอบคุณฟิล์มมากๆนะที่มีแชร์ไอเดียเนาะขอบคุณมากเลยค่ะ
อย่างน้อยที่สุดก็ถ้าวันหนึ่งได้มีความรักก็จะรักให้ดีที่สุดค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มีเป็น gift set นะคะของสปอนเซอร์ผู้ใจดีมอบให้น้องฟิล์มนะคะของห้างทองอรสาค่ะมี4สาขานะคะ2สาขาเนี่ยอยู่ที่ตากแล้วก็แม่สอดแล้วก็บ้านตากมอบให้น้องฟิล์มไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ว้าว
สถานะเป็นไงคะ
โสดครับ
โสดเอ๊ะได้ยินคำนี้จากนักแสดงทีมงานเขาจะพูดเสมอว่าถ้าได้ทำงานกับพี่โอจะหลงรักพี่โออนุชิต
ก็เพราะเขายังไม่รู้จักโอดีพอ
เวลานั้นพอจะเล่าได้ไหมคะที่ว่ามันไม่ขำเลยนะเวลานั้น
เขาจะตามมาบ้านสิ่งแรกที่บอกน้องสาวคือเก็บของมีคมให้หมดเขาเป็นคนคาดเดาไม่ได้
อุ้ย
กฎที่เราตกลงกันตั้งแต่แรกคือห้ามทำร้ายร่างกายถ้าทำปุ๊บจะเลิกปั๊บอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยเลือกที่จะทำร้ายร่างกายตัวเอง
พี่โอ
นั่งตบหน้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
โอ้เหมือนในละครที่พี่โอเล่นเลยอ่ะ
ใช่หรือว่า
โอ้มีหน้าบ่วงใบบุญพี่โอถึงเล่นเก่งโอ้
ไม่เกี่ยวโอ้ย
ไม่ได้อยากมีแฟนเลยแต่อยากมีลูกเพื่อให้ลูกคอยมาดูแลฉันตอนที่แบบแก่เฒ่าพี่โอมุมมองเรื่องนี้ <laughs>
อืม อืม ไม่